สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเปิดคลิปดอกไม้สวยๆ เด้อจ้า เปิดคลิปตอนแลงเรื่องเลิกงาน พาชมต้นไม้ดอกไม้ จัดเมื่อวันเสาร์นะคะ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตรงนี้ก็แปนแล้ว ไม่ได้หาต้นไม้อะไรมาเพิ่ม มันไม่มีต้นไม้ดอกไม้เลย ก็เลยเก็บตรงนี้ ให้เหลือแต่ต้นดอกกุกดอกตางเนาะ เป็นคุมต้นไม้เฉยๆ ตรงนี้เราก็ย้ายต้นไม้ตรงนี้มาไว้ฝั่งนี้ ตรงนั้นก็เดี๋ยวสิปลูกอันดอกคุณนายตื่นสาย อันนี้ว่าจะปลูกคุณนายตื่นสาย ตรงนี้ อันนี้ว่าจะปลูกคุณนายตื่นสายนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาต้นคุณนายตื่นสายจากสหกรณ์มาก่อน เก็บมาไว้ตรงนี้ คนชวนชม เราก็มาไว้ตรงนี้ก่อน ก็คืออยู่ได้เนาะ เอามาเรียงเพิ่นไว้ตรงนี้ กะแปนขึ้น สะอาดสะอ้านขึ้น อันนี้บอนสี ตัดใบมันออก ให้เพิ่นแทงยอดแทงอันนั้นขึ้นมาใหม่เนาะ อันนี้ต้นโพธิ์ เอา ผู้ใดฮู้จักบอกสาวญ้อหน่อยเด้อ โพธิ์อะไรสักอย่างนี่ล่ะ ข้อยก็จำชื่อมันบ่ได้เนาะ ปลูกตอนเพิ่นกำลังฮิตๆ ต้นไม้น่ะนะ บอนอะไรต่างๆ นะ กำลังสวยเลย ตอนอยู่ตรงที่เดิมนะ เกือบไม่รอดแล้ว <laughs> อันนี้ย้ายใส่ปุ๋ยใส่ดินใหม่ สวยเลยบัดนี้ อันนี้ข้อยก็ปลูกใหม่นะจ๊ะ ยังไม่ฟื้น เพิ่นยังบัดอยู่ ยังบ่ฟื้น ต้นตะบองเพชรของข้อย อันนี้ก็บอนสีนะคะ เพิ่นกำลังแทงยอดใหม่เนาะ เพิ่นกำลังแทงยอดขึ้นมาใหม่เด้อนี่ จักบอนสี จักชื่อมันแนวใดล่ะ จำฮอดบ่ได้ล่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ข้อยตัดใบเพิ่นออก น่าจะไม่ตายนะ อันนี้ก็บอนสีเหมือนกัน อันนี้ว่านเป็นดอกสีชมพู อันนี้ก็ต้นนกน้อยเนาะ ถ้าจำไม่ผิด ความจำลืมไปหมดแล้ว ลืมไปหมดแล้ว ฮอดบ่ได้คั่ว ฮอดบ่ได้นั้นเพิ่น อันนี้ก็บันไดสวรรค์ บันไดเงิน บันไดทอง ตั้งชื่อเอง อันนี้อิกมาจากสหกรณ์ กำลังฟื้นเนาะ รอดตายแล้วพี่น้อง รอดตายแล้ว บ่ต้องถามซื้อเด้อ จำบ่ได้สักอันเลยนี่ จำซื้อบ่ได้สักอันเลย เพราะบ่ได้ดูแลเพิ่นเลย ไม่ได้ดูแลเลย นี่ยังไม่ได้ใส่ดินนะคะ เด็ดอันใบอันนั้นเพิ่นออก ยังไม่ได้ใส่ดินเพิ่ม เด็ดใบเพิ่นออกก่อน ให้เพิ่นฟื้นตัวเนาะ ใบไม่สวยก็ดึงออกก่อนจ้ะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ทำได้ประมาณนี้ ย้ายจากตรงโคนต้นไม้มาลงตรงนี้ ตรงนี้จะปลูกคุณนายตื่นสาย ได้เก็บตรงนี้ออก ปลูกคุณนายตื่นสายนะจ๊ะ ตรงนี้ก็โล่งไปเลย เราก็จะเอาแบบนี้เลย เดี๋ยวจะหากล้วยมงกล้วยไม้สวยๆ มาห้อยเด้อจ้า เดี๋ยวมาดูต้นชะอมค่อย ผักขะเม็กเพิ่นกะป่งยอดแล้วเด้อ ที่สาวญ้อตัดมานะ ตัดงาแก่เพิ่นออกนะ ป่งยอดแล้วจ้า อันนี้ที่บ้านเด้อ ไม่ใช่สหกรณ์เด้อ ป่งยอดแล้ว น่ากินมาก ป่งยอดเลยสะเม็ก กกสะเม็กเด้อ ต้นไม่ใหญ่ พอดีมีอยู่ต้นเดียวนะคะ มะนาวก็ยังเหลืออยู่ อันนี้ลูกเพิ่นร่วงลงมา ลูกใหญ่ ลูกใหญ่อยู่นะ สุกแล้วเพิ่นก็เลยร่วง อ้าว หน่วยนี้ติดอยู่กำแพงเลย เหลืออยู่ไม่เยอะ บ่ดกแล้ว มาดู นี่ ชะอมค่อย ป่งยอดแล้ว ป่งยอดแล้วนะจ๊ะ ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ ป่งยอดแล้วจ้า วันนี้จะกินกับส้มตำเด้อจ้า มาดูต้นนี้ มาดูต้นนี้ อู้ ป่งยอดหลายเลย โอ้ ป่งยอดเยอะเลย โอ้ มีแต่ยอดอวบๆ โอ้ ต้นนี้ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ธรรมดา อันนี้กกทูนเด้อค่ะ ทูนที่เขากินกับตำบักหุ่งเด้อ ต้นทูนนะคะ ซื้อมาจากบ้านนาเดื่อ ไปเยี่ยมพี่น้องแล้วซื้อมา เพิ่นมักอยู่หม่องชื้นๆ เนาะ นี่ท่อน้ำเสีย ก็เลยปลูกตรงนี้ เพิ่นชอบที่ชื้นๆ เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง อันนี้เก็บกวาดแล้วเด้อ แต่ใบไม้ ใบต้นสักนี่เพิ่นร่วงลงมาอีกเนาะ ก็เลยรกๆ เราไปเบิ่งกกหมากเป๋นข้อยเนาะ ไปเบิ่งกกหมากเป๋นข้อย ต้นหมากเป๋น อันนี้เก็บไว้ไปให้น้องเจสซี่ปลูก อันนี้จะไปให้น้องเจสซี่ปลูกนะจ๊ะ นี่กระสอบฮำค่ะ มาไว้เกืองัว ซื้อมาไว้เกืองัวเด้อ กระสอบละ 100 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ เนี่ย เก็บกวาดตรงนี้ เก็บกวาดตรงนี้ ที่นั่งเล่นนะจ๊ะ ปกติจะอยู่มุมนี้ แล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดนะจ๊ะ เพิ่มที่นั่งเล่นเนาะ ได้ที่นั่งพักผ่อนเพิ่ม นอนเว็นนะ มาดูฝั่งทางนี้ มาดูกกอันนี้ข่อยเนาะ กกหมากเป๋นข่อย นี่ ฟืนก็เสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วเด้อ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ ปลูกมะเขือ เดี๋ยวให้เพิ่นติดคักๆ แล้วจั่งเอาฝุ่นขี้งัวใส่เนาะ ฝุ่นขี้งัวใส่ เดี๋ยวให้เพิ่นติดก่อน เอาใส่เดี๋ยวย้านเพิ่นตายเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นพริกก็ย้ายมาจากในครัวนะคะ ต้นเดียวพอ นี่ เห็นบ่ ต้นหมากเป๋นข่อยจากวันนั้นถึงวันนี้ แตกต่างกันมาก จากวันนั้นไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่วันนี้งามเลยจ้า งามเลย เป็นดอกแล้วนะคะ เห็นไหม ดอกเต็มต้นเลย ต้นเล็กๆ นะ ดอกเต็มเลย เห็นไหมคะ นี่ ดอกหมากเบนเด้อ ใครรู้จักบ้าง หมากเบน หมากเบน หมากเบนกับหรือหมากเป็นนะจ๊ะ นี่ อันนี้ต้นที่สอง อีกต้นหนึ่งอยู่หลังบ้าน อยู่ทางนู้น อยู่หลังคอกวัว อยู่ทางนู้นนะจ๊ะ อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจ้ะ นี่ ต้นมะละกอ จับลูกแล้ว เป็นหน่วยแล้ว อันนี้ต้นนี้ย้ายมาจากตรงนี้ ย้ายตรงนี้ มาปลูกตรงนี้ ตอนยามผลนะคะ นี่ จับลูกแล้ว อุ้ย หน่วยนี้สิจับอยู่บ่คะ นี่ หน่วยนี้คือเป็นสีเหลืองๆ ซีดๆ คือนี้ ฮะ สงสัยสิบ่จับเนาะหน่วยนี้ สีเหลืองๆ ซีดๆ คือนี้ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก สี่ห้าลูกเนาะ บ่อยากดกปานใดเนาะ เพิ่นบ่ได้กินปุ๋ยบ่ฮะ โอ้ นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง กะว่าจะย้าย มันจะรอดไหมนี่ ค่อยว่ากะค่อยๆ จะย้ายมาปลูกตรงนี้ โอ้ย นางงาม เพิ่นอึดหว่างนอนนะคะ บ่มีหยังถ่ายให้เบิ่ง มี ดูต้น ดูดอก ดอกหมากเฟืองน้อยค่อย หมากตะลิมปิง ต้นหมากเฟืองน้อยค่อย นี่ ติดลูกแล้ว ปีนี้บ่ค่อยดกเด้อจ้ะ ปีนี้ไม่ค่อยดก เออ อ้าว หมดแค่นี้แล้ว หมดแค่นี้แล้วนะจ๊ะ จ้า มื้อนี้ก็แค่นี้เด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวญ้อหน่อยเด้อจ้า สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมสาวญ้อ